ดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ดูเตาหนูค่ะพี่น้องค่ะ ทำข้างในบ้านไม่ได้ค่ะปลาร้า เราจะต้มปลาร้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะ <laughs> ทนไม่ไหวค่ะ หนูเลยต้องจัดแบบนี้ค่ะมาดูปลาร้ากันค่ะ ตาดา นี่เลยค่ะ และนี่คือปลาร้าที่พี่อ้อยสาวอุดรนะคะทำไว้ให้เราค่ะก่อนจะกลับเมืองไทย เริ่มจะเป็นกลิ่นนิดหน่อยนะคะ หนูก็เลยจะต้มค่ะ ไปดูกัน ไปค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะดูสิคะ จุกๆเลยค่ะ ถังเบ้อเริ่มเลยค่ะพี่น้องอ่ะไปปลาร้ากระเด็นค่ะพี่น้องปลาร้ากระเด็นติดกำแพงเราค่ะ เห็นไหมคะเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ ไม่รู้ว่า <laughs> ต้องต้มนานขนาดไหนนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่หนูต้มปลาร้าเองค่ะพี่น้องค่ะ คงจะจนละลายเลยใช่ไหม ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามองไม่เห็น อ่ะ นี่ค่ะ สุดยอด อยู่เมืองนอกหากินยากค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ หนูไหว้แป๊บนึงสวัสดีจ้า วันนี้เรามาต้มปลาร้าค่ะพี่น้องไปดูกัน นี่ค่ะ หัวเป็นหัว นี่ค่ะปลาร้าสับปะรด สุดยอดค่ะ หนูไปขโมยหม้อพ่อบ้านมาค่ะ <laughs> สงสัยต้องไปซื้อใหม่ให้นาง เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นปลาร้าแน่นอนค่ะ <laughs> อ่ะ เรียบร้อย